ยาฆ่าเชื้อกับยาแก้อักเสบ อันเดียวกันหรือไม่นะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะครับ เรื่องยาฆ่าเชื้อกับยาแก้อักเสบนะ ซึ่งในชีวิตของการเป็นแพทย์เนี่ยเจอคนไข้นะครับ รวมถึงบุคคลทั่วไปนะครับที่ไม่ได้ป่วยนะครับ ก็จะเข้าใจผิดกันเยอะนะครับ เรื่องยาฆ่าเชื้อกับยาแก้อักเสบนะ คือยาฆ่าเชื้อเนี่ยก็คือยา antibiotic นะครับ ใน medical term ของเราก็เรียกว่าเป็น antibiotic drug นะครับ ก็คือยาปฏิชีวนะนั่นเองนะฮะเราจะใช้ในกรณีที่ว่าเรามีการติดเชื้อนะ ติดเชื้อยังไงบ้างนะครับอ่าเช่นติดเชื้อที่ผิวหนังนะครับ มีอาการแบบเป็นติดเชื้อเป็นหนองออกมาที่ผิวหนังอย่างนี้นะครับ หรือว่ามีอาการเจ็บคอแล้วคอเป็นหนองเลยนะครับ คอแดงเป็นหนองนะครับ มีหนองออกมาให้เห็น อย่างนี้คือมีการติดเชื้อแล้วนะครับ ซึ่งการติดเชื้อเนี่ยจะต้องใช้ยาปฏิชีวนะนะครับ หรือยาฆ่าเชื้อในการเอาไปฆ่ามันนะครับ ซึ่งจะมีการกินการฉีด อันนี้ก็ขึ้นกับแพทย์นะครับ ตามดุลพินิจของแพทย์ที่เขาจะจ่ายให้นะ ในกรณีที่มีการจ่ายยาฆ่าเชื้อให้กับคนไข้เนี่ยเราก็จะต้องเลือกนะครับ หมอเองต้องเลือกว่าตัวไหนที่จะเหมาะกับคนไข้ท่านนี้นะครับ ซึ่งก็ขึ้นกับดุลพินิจของแพทย์แต่ละท่านนะครับ เช่น ยาฆ่าเชื้อบางตัวอาจจะเหมาะการฆ่าเชื้อบางชนิดเท่านั้นอย่างนี้นะครับ เช่นสมมุติว่านะครับเพนิซิลลินเซฟาโลสปอรินพวกนี้นะครับก็จะจำเพาะต่อเชื้อบางชนิดเช่นแกรมลบนะครับแล้วก็บางชนิดเนี่ยหมายถึงว่ายาฆ่าเชื้อบางชนิดเนี่ยสามารถที่จะครอบคลุมเชื้อทุกเชื้อนะครับเขาเรียกเป็น broad spectrum นะครับแบบนี้ อันนี้ก็เป็นความรู้ทางการแพทย์ไปนะครับ ก็ให้เป็นหน้าที่ของหมอนะครับในการพิจารณาในการจ่ายนะครับ ส่วนอีกคำว่า ยาแก้อักเสบนะครับคำนี้ ก็เจอกันเข้าใจว่าเขาเป็นยาฆ่าเชื้อกันด้วยนะครับ ยาแก้อักเสบเนี่ยคือยาแก้อักเสบเลยนะครับ คือมีการอักเสบเกิดขึ้น เช่น ล้มมานะครับ แล้วเข่าบวมอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือมีการอักเสบเกิดขึ้นนะครับ สังเกตว่าไม่ได้ติดเชื้อนะครับ ไม่ได้มีแผลอะไรเลยนะครับ แต่ว่าล้มมาแล้วเข่าบวมนะครับ หรือว่าไปวิ่งมาแล้วข้อเท้าแพลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะอักเสบนะครับ แบบนี้ต้องกินยาแก้อักเสบนะ ก็คือ anti inflammatory drug นะครับ พวกนี้ก็เป็นยาแก้อักเสบ เช่นอะไรครับ เช่นนะครับอ่า เอ็น เอส เอ ไอ ดี นะครับ เอ็น เอส เอ ไอ ดี ซึ่งผมเคยทำคลิปเรื่องความรู้เกี่ยวกับ เอ็น เอส เอ ไอ ดี เอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือสเตียรอยด์นะครับ พวกสเตียรอยด์นี่ก็เป็น anti inflammatory drug เหมือนกันนะครับ มาถึงเรื่องความเข้าใจผิดกันนะครับเอ่อมันมีเคสหนึ่งนะครับที่ หมอเคยถามนะครับ คนไข้ไปบอกว่า ไม่แน่ใจว่าได้กินยาฆ่าเชื้อมาบ้างแล้วหรือยัง อ่าเขาเจ็บคอมานะครับ หมอเคยถามว่าได้กินยาฆ่าเชื้อบ้างหรือยัง เขาตอบว่ากินยาแก้อักเสบมาแล้ว อ่าโอเคเขาว่ายาแก้อักเสบมาแล้วเนี่ยหมอต้องเข้าใจในความคิดของหมอเลยคือ เอ็น เอส เอ ไอ ดี หรือไม่ก็สเตียรอยด์ใช่ไหมครับ คราวนี้หมอก็เลยว่าได้เอายามาด้วยไหมครับ อ่าเขาก็ถือมานะครับ แล้วก็มาให้ดูครับเป็นแผงเลย ปรากฏว่ายาที่เขาบอกว่าเป็นยาแก้อักเสบนั่นน่ะมันคือไดคอกซาซิลินครับมันเป็นยาฆ่าเชื้อชนิดหนึ่งนะฮะที่เอาไว้คุมเชื้อแกรมบวกนะครับคนไข้ยังเข้าใจผิดนะครับหลายท่านนะครับแล้วว่ายาฆ่าเชื้อกับยาปฏิชีวนะเนี่ยมันคือยาเดียวกัน เลยมีการเข้าใจว่านะครับยาฆ่าเชื้อน่ะมันคือยา เอ็น เอส เอ ไอ ดี แล้วก็ยังมีการเข้าใจผิดนะครับว่ายา เอ็น เอส เอ ไอ ดี อ่ะมันคือยาฆ่าเชื้อนะครับคือเข้าใจสลับกันนะครับสลับไปสลับมา ดังนั้นวันนี้ขอให้ clear cut เลยนะครับว่ายาฆ่าเชื้อก็คือยาฆ่าเชื้อนะครับ ก็คือยาปฏิชีวนะนะครับ ส่วนยาแก้อักเสบก็คือยาแก้อักเสบนะครับนั่นคืออย่าอย่าเอามาตีกันเด็ดขาดอย่าปนกันนะครับ ในบางกรณีอาจจะมีการจ่ายยาฆ่าเชื้อแล้วก็ยาแก้อักเสบพร้อมกันนะครับในการรักษาโรคบางโรคนะครับ ซึ่งหมออาจจะมีการจ่ายสองตัวนี้ไปพร้อมๆกันนะครับก็อาจจะเคยเห็นนะครับ ในโอกาสหน้าเนี่ยก็หวังว่า ทุกๆท่านจะเข้าใจนะครับ แล้วก็สื่อสารกันตรงกันมากขึ้นนะครับโอเค คิดว่าคลิปนี้น่าจะพอช่วยอะไรได้บ้างนะครับ ในการที่จะให้ความรู้นะครับ ก็คิดว่าคนไทยเนี่ยเก่งอยู่แล้วนะครับ คนไทยเก่งอยู่แล้ว แล้วคิดว่าถ้าได้ฟังคลิปนี้เนี่ยก็คงจะเข้าใจแล้วนะครับ ว่ายาฆ่าเชื้อกับยาแก้อักเสบมันต่างกันยังไงนะครับ โอเคงั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเพื่อติดตามแล้วก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ